โอเคครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมและผู้เล่น Scum ทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Win Ter Channel นะครับผมวันนี้ก็มารีวิว patch ใหม่นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะว่ามีอะไรบ้าง ก็เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกด LIKE กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย อย่างแรกที่เห็นเลยก็คือจักรยานที่ผมขี่อยู่เนี่ยนะครับ ก็เป็นจักรยานที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับคล้ายๆกับแนวแบบเสือภูเขาอะไรเงี้ยครับ ปั่นทางลาบทางอะไรเงี้ยครับ แต่ว่ามันมีความสามารถพิเศษในการขับแบบลงเนินอะไรเงี้ย จะทำให้เพิ่มความเร็วขึ้นแบบมหาศาลเลยนะครับ ผมว่าเร็วกว่ามอเตอร์ไซค์ที่ผมขี่อยู่ทุกวันด้วยนะ ผมว่านะ แล้วก็เวลาไปฟาร์มต่อไปเนี้ยก็คงไม่ต้องกลัวว่าใครจะได้ยินเสียงเครื่องแล้วนะครับ เพราะว่าจักรยานเนี่ยมันไม่มีเสียงเครื่องยนต์ไง ดีไหมล่ะ มันไม่ต้องไปเติมน้ำมันด้วยไง แต่ว่ามันเหมือนจะมีหลอด HP ขึ้นมาด้านขวาล่างนะครับ ก็สังเกตได้ว่ามันมีพลังชีวิตนั่นเองนะครับ ก็น่าจะเหมือนกับมอเตอร์ไซค์แหละครับ ขับชนขับเฉี่ยวมากๆ ก็เหมือนจะมีการพังเกิดขึ้นนะ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าเวลาผมไปชนแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวลองดู ฮันเนี่ยเฮ้ยผมจงใจชนนะคุณผู้ชมเมื่อกี้ แต่มันไม่ชนต้นไม้อ่ะ เดี๋ยวลองอยู่ที เอา นี่ไง ชนตอไม้ไปทีนึง โอเค ก็จะสังเกตได้ว่านะครับ เวลาชนเข้าจังๆนะครับ หลอด HP ก็จะลดลงมานะครับ แต่ไม่ได้ลดลงเยอะเลยนะครับ ไม่เหมือนกับรถยนต์ที่ชนแบบหยุดชะงักแบบเนี้ย แล้วก็จะทำให้แบบเสีย HP มหาศาลเลยนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าความเร็วนั่นแหละ เดี๋ยวลองอีกทีแล้วกัน นี่ไงคราวนี้เราชนแบบแรงๆแล้วนะครับ HP ก็ลดไปแค่นิดเดียวเองนะครับคุณผู้ชม ไม่ได้มีผลอะไรมากนะครับ และเสียงการชนก็ไม่มีด้วยนะครับ ค่อนข้างที่จะเงียบพอสมควรเลยนะ เดี๋ยวลองดูว่าซ่อมได้ไหมอันนี้ไงมี repair มี repair ผมจะลองซ่อมดูนะครับ เดี๋ยวลองใช้ car repair kit ซ่อมดูว่าจะซ่อมได้ไหมนะครับ ไม่ขึ้นให้ซ่อม และสิ่งที่ใช้ซ่อมเจ้าจักรยานคันใหม่นี้ก็คือกล่อง Toolbox ที่สามารถ craft หรือหาได้ทั่วไปนั่นเองนะครับสำหรับสายฟาร์มคงจะถูกใจสิ่งนี้แน่ๆนะครับ และสิ่งที่อัปเดตเข้ามาใหม่สิ่งต่อไปก็คือธนู Compound Bow skin ใหม่นะครับ ก็จะมีสีแบบใหม่ให้เลือกมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีพรางแบบทราย พรางขาวนะครับ พรางแบบใบหญ้า แบบใบหญ้าแห้งก็มีหญ้าเขียวก็มี แล้วก็แบบดั้งเดิม อันนี้ก็จะเป็นแบบหิมะนะครับ แบบ snow รวมถึงซองใส่ธนูก็เช่นกันนะครับ มีให้เลือกถึง 6 สีเลยนะครับ ตามสภาพแวดล้อมที่คุณคิดว่าจะนำไปใช้ได้นะครับ ก็ลองเลือกกันดูนะฮะ โอเค แล้วก็แน่นอนนะครับ สิ่งต่อไปก็ตามเทศกาลเลยนะครับ ก็มีประทัดยักษ์เข้ามาให้เล่นด้วยนะครับ โดยประทัดตัวนี้ก็จะจุดแล้วจะดังเป็น2ช็อตนะฮะ เดี๋ยวจะลอง test ให้ดูนะครับ ว่าจุดแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย เนี่ยครับก็จากที่เห็นนะครับก็จะดังที่พื้น1ครั้งแล้วก็ดังบนฟ้าอีก1ครั้งนะครับก็ใช้ในการปั่นป่วนศัตรูได้นะครับเพราะเสียงคล้ายๆเสียงระเบิดมากเลยนะครับเวลาไป raid บ้านอาจจะหลอกศัตรูว่าเราใช้ C4 ไปแล้วก็ได้นะครับ มี trick หลายอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะลอง test ดูว่ามันทำ damage กับตัวเราหรือเปล่านะครับเมื่อเรานั่งทับหรืออยู่ใกล้ๆจุดที่ระเบิดนะ อ่ะรู้สึกว่าไม่มี damage นะครับสามารถจุดที่ตัวเองได้เลยนะครับก็ ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูนะผมว่าน่าจะมีประโยชน์แหละ แล้วก็มีอัปเดตเข้ามาใหม่อีกครับผมว่าอันนี้ดีมากๆเลยนะครับเวลาเราไป search หาของตามบ้านตามที่จุดฟาร์มต่างๆนานานะครับเวลาเรา search ของที่เรา search ไปแล้วครับสิ่งของที่เราหาไปแล้ว ถ้าเรากลับมา search ใหม่นะครับมันจะขึ้นคำว่าไม่มีเลยนะครับ มันจะไม่ต้องมานั่งหมุนหรือรอแอนิเมชันอีกแล้วนะครับเราสามารถกดได้เลยนะครับเนี่ยถ้าไม่มีก็จะขึ้นไม่มีแบบนี้ไปเลยเนี่ยกดกี่ครั้งก็จะเป็นอย่างนี้ปกติมันต้องล้วงก่อนใช่ไหมแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วมันก็จะขึ้นไม่มีแต่อันเนี้ยไม่ต้องรอแล้วนะครับมันขึ้นไม่มีเลยนะครับ และอีกหนึ่งจุดสังเกตที่รู้สึกว่าจะเข้ามาใหม่เร็วๆนี้ก็คือ damage ที่ทำกับรถยนต์นะครับปกติแล้วอะครับรถยนต์จะติดไฟตอน 25% ใช่ไหมแต่ผมจะลองให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง 25% ยังไม่ลุกนะครับ ก็ยังไม่มีไฟลุกนะครับ ยังครับ ยังอีก โอ้โหผมว่า 10% ป่ะหรือเท่าไหร่ ยัง อันนี้เหลือ 10% แล้วนะเดี๋ยวผมจะลองดูว่า 10% ไฟจะลุกไหม นี่ครับหลังจาก 10% นะครับ ไฟจะเริ่มลุกแล้วครับแล้วก็ HP ของตัวรถจะลดเป็นเปอร์เซ็นต์เรื่อยๆจนถึง 0% แล้วก็จะเกิดการระเบิดขึ้นนะ เรื่องจากที่ไฟลุกแล้วเกิดการระเบิดขึ้นมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับแต่ที่ว่าผมว่ามันใหม่ขึ้นคือเปอร์เซ็นต์เดิมทีนะครับก่อนที่รถจะติดไฟเนี่ยครับ จะต้องเหลือประมาณ 25% นะครับถึงจะมีการ ติดไฟแล้วก็จะระเบิดนะครับแต่ตอนนี้เหลือเพียงแค่ 10% เท่านั้นเองนะฮะ ถึงจะเริ่มเกิดไฟลุกไหม้นะครับแล้วก็ลดเปอร์เซ็นต์จนระเบิดนะครับ และรถที่เกิดการระเบิดแล้วก็จะไม่สามารถนำซ่อมกลับมาได้อีกวิธีแก้ไขที่ถูกต้องนะครับก็คือ เวลาที่รถเกิดไฟลุกไหม้แบบนี้นะครับไม่ต้องตกใจนะครับก็เพียงแค่หยิบอุปกรณ์ซ่อมขึ้นมาในมือนะครับแล้วก็ทำการซ่อมนะครับ รถที่ติดไฟนะครับถ้าซ่อมแล้วนะครับก็จะกลับมาใหม่เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวลอง test ให้ดูเลย วิธีนี้สำหรับผู้เล่นเก่าที่เล่นมานานจะทราบอยู่แล้วนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ก็นำวิธีนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ อีกอย่างที่อัปเดตเข้ามาใหม่ก็จะเป็นกล่องพยาบาลภายในบังเกอร์นะครับก็จะอยู่ในห้องพยาบาลด้านในสุดของบังเกอร์นะครับก็โดยตัวกล่องก็จะล็อกอยู่นะครับโดยให้นำชุดสะเดาะกุญแจนะครับ ของท่านที่มีอยู่นะครับจะประกอบด้วยไขควงแล้วก็อุปกรณ์ lockpick นะครับ ทำการสะเดาะกุญแจนะครับ หลังจากสะเดาะเสร็จแล้วนะครับก็จะกด Search ได้นะครับภายในกล่องด้านในก็จะบรรจุอุปกรณ์พันแผลนะครับพวก med kit หรือยาใหญ่นั่นเองนะครับที่สามารถรักษาทีเดียวหายได้เลยนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับ และก็อีกอย่างที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับค่อนข้างว้าวมากๆเลยครับก็คือยารักษาแบบใหม่นะฮะ ลองดูนะครับว่าเป็นยังไงผมจะลอง test ให้ดูนะครับ โอเคตอนนี้ร่างกายก็ติดสถานะ C4 3 ช่องแล้วนะครับโดยปกติแล้วก็ตายแน่ๆนะครับพันแผลไม่ทันหรอกครับนอกจากจะมียาใหญ่3อย่างนะครับแต่เรามียานี้แค่อันเดียวนะครับทำให้ร่างกายนะครับหยุดเลือดไหลนะครับแผลก็จะถูกสมานนะครับสามารถวิ่งต่อได้เลยชั่วขณะนะครับแล้วก็ถ้าถูกยิงอีก เราก็ฉีดกลับไปอีกเราก็จะสามารถวิ่งต่อได้เลยนะครับโดยขณะที่เราวิ่งเนี่ยแผลจะไม่ฉีกอีกด้วยนะครับ รวมถึงแผลที่เกิดจากการบาดเจ็บจากการตกจากที่สูงก็เหมือนกันนะครับ ทำให้ติดขาเป๋แบบนี้นะครับแล้วก็เลือด ลดแบบมหาศาลก็ยังสามารถรักษาด้วยยาตัวนี้ได้นะครับแผลจะถูกสมานนะครับแล้วก็เวลาวิ่งแผลก็จะไม่ฉีกนะครับ วิ่งได้ ไกลชั่วขณะหนึ่งนะครับ และในขณะที่วิ่งเนี่ยก็จะไม่มีอาการเลือดไหลหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ แค่รอเวลาให้แผลหายนะครับเลือดถึงจะกลับมาเต็มปกตินะครับและก็ ยาหมดฤทธิ์ก็จะทำให้เราเจ็บเหมือนเดิมนะครับในขณะที่เราวิ่งนะครับผมก็แนะนำให้กิน painkiller ไปสัก 2-3 เม็ดนะครับในระหว่างที่วิ่งอาจจะช่วยให้เราวิ่งได้ต่อเนื่องเลย หลังจากที่เดินมาระยะหนึ่งนะครับแผลก็ไม่มีอาการฉีกนะครับโดยปกติแล้วแผลมันต้องฉีกถ้าเราขยับตัวในระหว่างเจ็บนะครับ เดี๋ยวผมฉีดยาซ้ำอีกทีนะฮะ ก็สามารถกลับมาวิ่งได้ปกตินะครับถ้าเราไม่มี painkiller และมีความจำเป็นที่จะต้องวิ่งเลยนะครับ โดยยานี้นะครับ1ชิ้นก็จะมีด้วยกัน3ชาร์จฉีดได้3ครั้งนะครับ ก็ค่อนข้าง ดีเลยทีเดียวสำหรับคนที่เป็นสายยิงนะครับสายบวกเงี้ย ฉุกเฉินได้ก็ใช้ยานี้เลยครับ ประมาณนี้ครับวิ่งได้แค่นี้เอง โอเคครับสำหรับยานี้ก็หาฟาร์มได้ตามบังเกอร์นะครับสำหรับใครที่ชอบก็ลองไปหาดูนะครับ โอเคสำหรับใครที่คิดว่าคลิปของผมมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับคลิปต่อไปสวัสดีครับ